สวัสดีครับ ผมบ่าวนิพนธ์ คำตากล้าครับ มื้อนี้อยู่สวน บรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้จะเป็นพิธียกเสาเอกครับ ก็เป็นพิธีที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ด พาลูกพาหลานเฮ็ด ก็เฮ็ดตามฮีตตามคองผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดครับ ก็มีแต่พี่แต่น้องครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดพร้อม แล้วก็มีญาติพี่น้องไกลๆ มาเฮ็ดพิธีนำ แล้วก็ได้พระอาจารย์ครับ ได้พระอาจารย์เมตตา พระอาจารย์มหาเตาครับ เพิ่นมาปรากฏนั่งภาวนาแต่เมื่อคืนนี่ครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ไปบิณฑบาตอยู่ ก็เดี๋ยวพระอาจารย์จะมาพร้อม ก็จะมีทั้งพิธีของผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วก็จะมีพระอาจารย์มาเฮ็ดพิธีสงฆ์ให้จักหน่อยครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว ให้เป็นสิริมงคลสำหรับเฮือนซานที่จะอยู่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมบรรยากาศครับ อ๋อ ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังเตรียมไส้ ไส้กับหยังกับพ่อใหญ่นี่
อัก อัก
อัก
อัก
อักกับไส้
อักกับไส้กับใบคูณใบยอ
โอ้ เป็นหยังก็ต้องมีอักมีไส้
เอาโบราณเพิ่นพาเฮ็ดจังซี่เด้
มันมีความหมายว่าจังไดพ่อใหญ่
ความหมายนี่คือว่าตัวนี้ของโบราณที่เคยปั่นเฮ็ดหูกเฮ็ดฝ้าย ใส่ก็เคยใส่ปูใส่ปลา เพิ่นบ่ให้ปะ
ครับ
เออ โบราณเพิ่นว่าจั่งซั่น
อันนี้ไส้นี่
ไส้
เอามาไว้ใส่เอาหยังนี่
ใส่ปลาแล้วเนาะ
ใส่ปลา
บ้านเฮามันใส่เฮือนนั่น
ใส่เงินใส่คำ
เงินคำก็สิไหลเข้ามานี้
โอ้
โอ้ เพิ่นว่าจั่งซั่น
โอ้ ครับ มันคือน้อยนะไส้ผมแม่
โอ้ เต็มนี่เอาบ่ไหวแล้ว
บ่
เงินมา เงินมาลง
แต่ว่าเงิน
เอาเงินมาลงว่ะ โอ้ ครับ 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 ครับ
พอได้ซ้ำนี่บ่น้ำหอมน่ะ
อันนี้กำลังเตรียม
โอ้ย ครับ ซั่นมันก็ได้ดอกเสา
หยอก พ่อใหญ่
สองต้นหนึ่ง
พ่อใหญ่นี่ก็เป็นญาติมาด้วยคนนะครับ
สิไปเอาใส่ละทา
เป็นหมอพราหมณ์มาเฮ็ดพิธียกเสาเอกเสาโทให้ครับ อันนี้ก็แม่
สวัสดีค่ะ
นั่นนี่ก็มีผู้เดียวนี่ละ แล้วลบประเทศที่นี่ก็ได้
เอาประเทศที่พ่อ
เอามาเทียน
เลาะอำเภอคำตากล้านี่มีผู้เดียวนี่ติ
โอ้ย ไปฮอดคำตากล้าพุ้นติเด้
อีเวนต์หลายขนาดครับ นี่ต้องได้จองตัว พ่อใหญ่เพิ่นอีเวนต์หลาย แล้วจากงานนี่อีกสองงานว่าซั่น
สามพุ้นแล้ว
สามบ่พ่อใหญ่ ป๊าด มีผู้จัดการส่วนตัวยัง
เอ้า มันคือบ่มันเนาะ
มันต้องเอาผู้จัดการส่วนตัวได้มา อันนี้คิวงานนี่
เอาใช่ ใช่
อันนี้ของเพิ่น อันนี้ของเพิ่นพอ บ่ต้องบิดออก บ่ มัดจะนี้เลยบ่
เออ มัดใส่หั่นละไว้ โอ้ย โอ้ย ขึ้นเทิงพุ้น เออ
ไส้กับอักติครับ
เอามา
ใบยอใบคูณ
ใส่เบิดแล้วแม่นบ่ ใบคูณ
นี่เป็นฮีตคอง เป็นประเพณีที่ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดครับ พาลูกพาหลานเฮ็ดมา เขาก็สืบสาน เขาก็เฮ็ดตามผู้เฒ่าผู้แก่ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับการ
ค้ำคูณ
สร้างบ้าน เฮาอยู่ก็จะได้ค้ำคูณ อยู่ดีมีแฮงแม่นบ่พ่อใหญ่
อยู่ดีมีแฮงแล้ว
ครับ
มาเงินมาคำตัว
มาเงินมาคำเนาะ
เอาผูกกัน ผูกขึ้นก่อน เออ โอ้ บ่หุ่มเด้อท่านเลย บ่หุ่มเด้อ สองอันพวกเอาสามอันนี้ได้ แต่นี่ก็หุ่มแต่อักกับไส้หนึ่งนี่
เออ เงินใส่ทีหลังเงินน่ะ หากันไหมเฮ้ย
บัดที่ยกต้องมาใส่ก็ได้หรอก บ่ใส่นะใส่ บ่ใส่นั่นดอก
ใส่แล้วก็ยามน่ะบัดนี้
ใส่แล้วก็ยามเอาล่ะ สามมื้อก็ยามเอาล่ะ
บ่ครับ
เออ พ่อเอ้ย ว่าน่ะสามได้ละคน
ใส่หลายก็ได้ ใส่น้อยก็ได้
อันนี้เป็นน้ำอบ น้ำหอม
บ่พอสมองอ่ะลูกเอ้ย บักอ้ำ
นางเอกเขา นางเอกเขาตื่นแต่ตี 3
เอาเปิดได้ เอาใหม่
ตี 3 ครึ่งครับ เตรียม
สบายดี
เตรียมน้ำยางมากิน เฮ้ย ก็เอามาใส่น้อยเถอะอีหล่ะ
ฮะ
เอาใบมา ใบมา
บ่ อันนั้นลูก อันนั้นไปใส่หลุม ใส่หลุม
ใส่หลุมมันเงินเหรียญดอก
เอาเงินไว้บ่นี่
เงินใบ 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 ใส่
ต้นละ 9 บาท
ต้นละ 9 บาท พออยู่บ่ลูก แม่อีดาบ่ได้
เออ นั่นล่ะ ทิ่มใส่เบิดนั่นล่ะ จะพยายามเอา
เออ จังยามเอาดอก
บ่ อันนี้ใส่ต่างหาก ก็ใส่หลุม ต้นละ 9 ต้นละ 9 บาท
เอาเงินเหรียญ เงินเหรียญใส่
เออ เท่าใดก็ใส่ได้คือเก่า
เออ เออ ใส่ออก เออ ใส่นั่นละ นั่นน่ะ ยัดเข้าเลย ให้เจ้าของบ้านยัดเข้า เจ้าของบ้าน
เอาลูกเอา
เอายัดเข้าไปอีกละ
เออ ยัดเข้าไป เต็มใส่ เต็มใส่
ใส่เข้าไป โอ้ย เข้ามาหลายๆ เด้อ พาหมู่เข้ามาหลายๆ เด้อ สิได้มาเฮ็ดให้มันแล้วเฮือนกะ
เออ ใบบัวเอามาแล้วบ่
กำลังครับ กำลัง
บ่
พาพี่น้องชมหม่องที่จะยกครับ นี่ก็จะเป็นหม่องที่จะยกเสาเอกเสาโท ก็จะเป็นฟุตติ้งที่ผมเตรียมไว้ ที่ช่างมาเฮ็ดให้ แล้วก็ผมก็หินปูครับทางใต้ หินภูเขาปู ก็เป็นเสาเหล็กครับ เสาเหล็ก หนา 4 นิ้ว 4 นิ้วมันหนา 10 เลยเนาะ เสาหนา 10 เสาเหล็ก ยาวก็สิ 2 เมตรกว่า อ๋อ เมจิกบ่พ่อใหญ่
เออ
บ่มีแล้วครับ เอาดินสอได้อยู่บ่ บ่ได้ต้องเอาเมจิกบ่
มันสิเขียนออกบ่
โอ้ เขียนสิ พ่อใหญ่สิเขียนยันต์ใส่บ่
เออ
โอ้ ครับครับ เดี๋ยวสิไปหามาให้
เออ
เอาคักๆ เลยเด้อ
นั่นละ จะว่าไป ไอ้เรื่องมันสิย้อนเวลานี่
ครับครับครับ โอเค โอเค โอเค
ที่อยู่นี่นำบ่เดี๋ยวนี้ ว่าไม่พอเสียไปที่
ตอนนี้พ่อใหญ่กำลัง
ออกจะมาพ่อ
เอาแล้วเดี๋ยวต้น เช็ดต้นนี่บัด อย่ากวมเด้อ ที่เช็ดต้นนี้ล่ะ ไม่เปียก
หมอกลงครับ
โอ้ย ยังกระจุกกระจอก
หมอก โอ้ย จ่อย
มันเอาวางก่อนเลย
กำลังเขียนยันต์
เอา
ใส่เสาเอกเสาโทครับ
เอา มัดตัวนี้ มัดนี่ จมใกล้หั่น มันจังสิมัดได้
มาอีเบถือนี่
จมทั้งพู้นขึ้นเด้อ ตัวนี้ทั้งเงา จมทั้งพู้นขึ้น
ใส่เสา
เดี๋ยวอันนั้นก่อน เอากายก่อนเด้อ
ใส่น้ำตีนเสา
กายไว้ก่อนเพิ่นสิมัด
นี่เขาเตรียมเหรียญไปวางตีนเสา
ตัว
บ่หงายตัวนี้ขึ้น ผู้อ่อนตัวนี้ ใช้ตัวที่เขียนน่ะ
นี่เขาหงายใส่แล้วนี่
เออ มา เอามา มาพี่ เอามา น้ำหอมมาดู
หอม
เป็นพิธี
เอาเด้อ เด้อ มาเด้อ ที่ถามเด้อ บัดเด้อ
เฒ่าผู้แก่ครับ
ตามตัวกูหมูสีเอาบ่
บ่
เออ ไม้สองนางเฮียงก่อนนี่เอาบ่นี่ บ่เอาแม่นบ่
บ่
เอามาห้องทองเงินทองคำนี่เนาะ
เออ ครับ เอามาหันละพ่อใหญ่ เอามาหันละ ของใส่เงินใส่คำมาละครับ
เอาของด้านละ
มักหม่องเดียวนี่ล่ะ
เออ ห้อยทองเงินทองคำน่ะเนาะ
โอ้
ไผสิไปมักแนวอื่น
มักหม่องนี่ล่ะ
ผมก็บ่รู้ครับ
เพราะว่า
ก็เลย หม่องใดเอา หม่องใดบ่เอา นี่ครับ <laughs> บ่รู้
ไอ้น้องบุตร มีมาพอได้มา
ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นประเพณี ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ด
อยู่บ่น้อมสิบ่ไหลบ่น้อเหล็ก
ผู้เฒ่าผู้แก่พาลูกพาหลานเฮ็ด เป็นประเพณีวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ งานเข้าทั้งพุ่นละ อีเวนต์มาละ
เอานั่นเด้มา
พ่อใหญ่ต้องไปอีกสามงานครับ
เดี๋ยวก็เมือ เดี๋ยวก็เมือ บอกถ่าอยู่หั่นละ
พี่แอล ไปเบิ่งน้ำห้องน้ำให้แม่นะ
เอาอันนั้น เอาไฟมามัด
ไฟมามัดอีกจังบ่อยู่นะ
เอาอักให้ขึ้นเทิงนี่ ตั้ง ตั้ง ตั้งให้มันถืกเหลี่ยมนี่ มันสิอยู่ เออ
อยู่ อยู่นะ
อยู่ อ่ะ อย่ามันไหล
จักมัดอีก จักมัดอีก
ปิดลูก ปิด ปิดเลย
วางไว้หั่น หันหาหม่องเก่าหั่นละ
จ้า
เอาไฟมามัด อย่ามันไหล
ไฟวะ
ไฟ
นางเจ้าที่ตังยาบุตรสักขังอยู่ตังตังยาตังตังคัจฉามิ พุทธกัน ธัมโมกัน สังโฆกัน อัด เออ อยู่แล้วบาด ใช้ใบบัวมาวางนี่
อันนี้ใบ
ใบบัวมาแม่
นี่วางที่ต้น
ใบบัวมา
มัดเป็นข้อแล้วนะ
มัดอันนี้กัน มัดจ้วงมันบ่ให้มันไหล
เออ มัดไปตัวนี้ละ เออ นี่ละ บ่ให้มันไหลลงนี่
เอานี่มามัดวะ
มัดแน่นเด้อ
ก็วางหั่นละ อย่าสีกเด้อ วางลงกลางๆ หั่นละ อย่าสีก เอาวางลงซื่อ
พ่อใหญ่ มันบ่ครบคู่ต้นไหมใบบัว
บ่ เอาแต่เสาเอกเสาโท
บ่
เสา เสา เสานี่
โอ้
เออ เอาทอดสองต้นนี่ก็ได้
เงินใส่ เงินใส่ใส่พอ วางมัน
นี่ นี่
ไป 9 บาท
เงินเหรียญ
มาใส่หลา มาใส่ เก้าเหรียญบอกพ่อใหญ่
เออ ใส่สองต้นหนึ่งดอก
เออ บัดนี้จังใส่
บัดนั้นสิยกมันนั่นก็ใส่เอาเด้อบัดเด้อ
ครับ
อ่ะ ได้แล้วบ่ เอา เอา
เอา
ไป เอา หนึ่ง สอง สาม เอา ใส่เลย ใส่เลยบัด
ซุบใส่ได้บ่ล่ะอิม
โอ้ย ก็แล้วเฮ็ดถือ เอาค้อนมาเคาะติล่ะ มันคือบ่หลม
มันยังบ่แล้วเด้อครับพ่อใหญ่ครับ มันต้องวางตรงกันครับ
บ่
แม่นครับ
เออ มัดไว้ซะก่อน
อันนี้ผมให้พ่อใหญ่มา เอาสิริมงคลครับ เอา โอ้ อันนี้นะครับ มันสิวางตรงอยู่ครับ
โอ้ สิวางตรงซะก่อน
ครับ
ยิ้มข้อตี ได้ ได้ข้อ ข้อ ข้อ
มัดไว้นี่บ่ได้ บ่พอมัดไว้สิ
เพราะมันอยู่นะ
ต้นพี่
ฮะ ต้นไหน
ต้น ต้น
แดมนี่ เออ เออ
เออ
ได้แล้วบาด
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
อยู่บาดนี้
อยู่บ่ครับ
มาตัวนี้บาด
ไม้มาค้ำยังไงเฮา เดี๋ยวค้ำซะก่อน
เอาไม้มาค้ำไว้
ค่อยเนาะ
บ่ล้มดอก เอาไม้มาค้ำ มา
บ่ล้ม
ล้ม
ล้ม ตีปิ๊กใส่มัดใส่หั่น
เออ เอาต้นนี้มาก่อน
บ่ล้ม
เอาต้นนี้ก่อนนะ เอาต้นนี้ก่อนนะ
ระ
วังได้ ล้ม บ่ล้ม
เดี๋ยวจังหานั่นมา
เอาใบบัวไปใส่ปิน ใบบัวไปวางแล้ว
โอ้ย ไปแต่มันออก โอ้ย เด้อ โอ้ย โอ้ย ไปทั้งพุ้นต้นนี่ เออ นอนเลยสักวันนี้เนาะ ใส่น้ำมนต์ก่อน นอนสักก่อน เออ
เอา นอนไหมยิ้ม
เอ้า จับไว้
รวย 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 ฮะ
โอ้ อยากได้แต่แนวหลังเลยครับพ่อใหญ่ ว่าหลายๆ ได้คาถาเรียกเงินเนี่ย แต่มันบ่แล้วได้เงินเนี่ย สิได้แต่เสาเนี่ย
เนาะ
เคาะ เคาะ เคาะ
เคาะ เอาค้อนตีมาเคาะนี่
เขาต้องไปนะ
เคาะตัวนี้ เคาะเขาเลย เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ คักบาดนี้ เอา ค้ำคูณ โชคหมานร่ำรวย รวย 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 รวย
กระบอกนั่นก็ได้แต่ว่ามันเล็ก
เนาะ
มันเบาอยู่
มาค้ำเนี่ย
แต่ตัวหน้ามันสิได้มา ไม้ใส่อยู่
เอา ใส่คู่ต้นเด้อ
ใส่ลุงใหญ่นั่น ใส่
โอ้ย เจ็บเดียว ใส่
พ่อเฒ่าใหญ่ ปู่ใหญ่นั่น จะได้ไหลมาเทมา
มันดีเนาะ นี่มันก็สูงๆ นี่ก็ทำตกเฮียน ตกเฮียนนี่มีเงินคำหลั่งไหลเข้ามาแล้ว มันสิจะมาตกลงเขานอนพรก็เขียว โอ้ย มาทุกทิศทุกทาง
ตอนนี้ก็ยกเสร็จเรียบร้อยครับ เสาเอกเสาโท ก็เป็นพิธีของอีสานบ้านเฮาครับ เป็นพิธีเรียบง่าย มีแต่พี่แต่น้องครับ มีแต่พี่แต่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นว่าฤกษ์ดีคือยามมื้อเช้าว่าซั่น กะตามความเข้าใจของบ่าวนิพนธ์ก็น่าจะเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่าที่สมัยตะกี้ยกเสาเนี่ย เสาเฮือนเสาไม้มันหลายต้นครับ ต้องอาศัยแฮงคนหลายๆ ครับ ก็ไปเล่าไปบอกกัน แล้วก็ต้องมาตอนเช้าๆ เพราะว่าหยัง สวยมาเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกครับ นี่คือน่าจะเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยตะกี้ ก็เลยมาเป็นฤกษ์เป็นยามเป็นพิธีที่ยกเสาเอกเสาโท กะพระอาจารย์ก็ได้มื้อให้ มื้อนี้วันที่ 29 ครับ เสร็จแล้วก็สิเป็น พระอาจารย์ก็สิเป็นพิธีสงฆ์ มานี่พระอาจารย์ก็สินั่งสวดมนต์ให้เพื่อเป็นสิริมงคลพร้อม 9 นาฬิกา เอ้า สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย อันนี้พระอาจารย์ก็มาแต่บิณฑบาตแล้วครับ กำลังย่างชมสวน ก็ได้พระอาจารย์เมตตา กราบนมัสการพระอาจารย์หลายๆ ครับ คนไปวัดครับส่วนหลาย พระอาจารย์บิณฑบาต มื้อนี้อยู่วัดก็มีงานครับ บุญข้าวจี่ ครับ เปียกบ่ครับเมื่อคืน <laughs> หมอกลงแฮง จ้า ป้า จักรยานกับสีชมพู ชุดกับสีชมพู ครับ นี่พระอาจารย์กำลังสิมัดเสาเอกให้ครับ สจ สจ สจ. จับ
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ สาธุ สาธุ
ได้ โอ้ มีแบงค์พันมาใส่เลยเนาะ
ใส่ไว้นะครับ สูงครับ
เน็บใช่ไหมวะ พับหน่อยๆ แม่นครับ แม่น แม่น หลอดฟอง เออ
ปานนั้น
อีพ่อมีเงิน
ใส่หลายๆ ลูก ใส่หลายๆ ตัว
เอาหลาใส่เด้อ
ใส่น้ำ
เอาหลาใส่
ถึงบ่เนาะบาดนี้ อุ้ม
หมอนใส่
ถึงบ่แล้วเจ้า
อุ้มบ่ อุ้มใส่เลย
โอ้ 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 ใส่ ใส่ ใส่
คอยนะลูก คอยใส่
ไอ้ใส่บ่ได้
ทำได้ก็
พับน้อยๆ ลูก
ไว้ ไว้ โอ้ โอเค
โอ้ย หลายแท้ บัดนี้ลังกลับมาเต็มใจเลยเนาะหลานเนาะ
อ้าว พาหมู่เข้ามาหลายๆ พาหมู่เข้ามาหลายๆ สิได้แล้วเพื่อน
เออ
ตัวตะปากับเขาพาหมู่เข้ามาตัวยังเขา โอ้ สจ. ใส่ไส้พร้อมตัวนี้
โอ้ เอา ขอบคุณ โชคหมานเนี่ยบัดนี้ เงินทองไหลมาเนี่ย จะแนวดีไหลมานะครับ
สจ. เติมไส้ละ
พระอาจารย์ทำพิธีให้คักเลย มีแต่แนวดีๆ เข้ามา
ตอนนี้ก็เสร็จครับ ก็เหลือถวายอาหาร ถวายภัตตาหารพระอาจารย์แล้วก็กินข้าวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่พี่แต่น้องครับ มีแต่พี่แต่น้อง เป็นพิธีเรียบง่ายครับ เป็นพิธีเรียบง่าย มีแต่พี่แต่น้อง คนที่ใกล้ชิดแล้วก็คนท่านที่สะดวกครับ
ไม่ใกล้บ้านเนี่ย
เอามือ เอาวางใส่ผ้าให้พระอาจารย์เด้อ
ยกมือไหว้ ยกมือไหว้บัด
กราบพระอาจารย์มาเนี่ย
เออ
กราบอีกตัวลูก สามเทื่อตัวลูก อ๋อ
การเลย เอารางวัลบัดนี้
โอ้ ครับ รางวัล
รางวัล
รางวัลบัดนี้ ครับ ครับ ครับ
โอ้ กราบได้อยู่เบิดมื้อแล้ว มื้อนี้กันได้
<laughs> ได้รางวัลพร้อมเต้นนี่
ของขวัญปีใหม่ แบ
เดี๋ยว สองมือ บ่จับลูก บ่จับลูก พระอาจารย์แบไว้ เออ
อ้าว เฮ้อ เบิ่งดูจักบาท
รางวัล รางวัล
เบิ่งดูจักบาท
โอ้ เท่าไหร่ เอาไปโรงเรียนลูก
เท่าไหร่ล่ะ
บาท
2,000 แม่นอยู่บ่
เท่าไหร่ลูก ว่า เอาใส่ไว้ เอาใส่ไว้ ไปโรงเรียนมั้ยลูก เอาใส่ไว้ ใส่ไว้ ใส่ไว้เด้อ พับใส่ถุงเสื้อไว้บัดนี้ จ้า
โอ้ย ได้ของขวัญปีใหม่หลายแท้ เดี๋ยวใส่ในถุงเสื้อไว้
จ้า
ใส่ในถุงเสื้อสีชมพู
ใส่ในถุงเสื้อไว้ไหมลูก พับใส่ในถุงเสื้ออีหล่า กระเป๋าเสื้ออีหล่าไหม เห็นไหม เอาพับเบิดหั้นไหมลูก พับเบิดหั้นเลย บ่ต้องเอาออกมา บ่ต้องเอาเงินออกมาดอก เอาใส่ไว้ในซองไหม
จับสลากของขวัญไปบัดนี้
จับของขวัญไว้บอกว่าอาจารย์ ยังไม่ได้จับจ้า
ของขวัญหรือยัง
ยังบ่จับจ้า
จับจ้า โอ้ เอาเงินนี่บอกไปจับมัน
เขาจะเล็บซี่
จ้า ลงมา ลงมาบัดนี้ ลงมา ลงมา เออ ให้แม่ตัดให้ ตรงนี้นางเอกเขากำลังเตรียมแนวกินครับ ถวายพระอาจารย์ ลาบเนื้อลาบเป็ดครับ ปิ่นตื่นมาเฮ็ดตั้งแต่ตี 3 ครึ่งครับ เตรียม ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็มีแต่พี่แต่น้องครับ อบอุ่นครับ เป็นบรรยากาศเรียบง่าย เป็นประเพณีผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ด ก็บ่ได้มีพิธีรีตองหยังมากมายครับ ก็เป็นพิธีการเรียบง่าย พิธีเรียบง่าย อ้าว ผู้ไทดำแม่มันเจอมาฮอดตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอฟซีถามหาหลาย
ครับบรรยากาศตอนนี้กำลังจะถวายอาหาร
เพิ่นบอกว่า
ภัตตาหาร
ภัตตาหารครับ
แม่นบ่ ผู้ไทดำ แม่นๆ ครับ ผู้ไทดำ เฮาเดินทางมาฮอดแล้ว
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก็บบรรยากาศ
แล้วก็รับศีลรับพรครับ มื้อนี้เพื่อเป็นสิริมงคลครับ เป็นพิธีการเล็กๆน้อยๆ ตามผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดครับ ก็ได้พระอาจารย์เมตตาเดินทางมาปักกลดพระนั่งภาวนาให้แต่เมื่อคืนครับ เพื่อให้บ้านที่จะเฮ็ดจะสร้างจะอยู่ค้ำคูณ อยู่ดีมีแฮง ร่มเย็นเป็นสุขครับ กราบนมัสการพระอาจารย์อย่างสูงครับ ที่เมตตาครอบครัวบ่าวนิพนธ์ คำตะกาครับ แล้วก็ขอบคุณ ทางพุ้นก็จะเป็นเพื่อน สจ.ชยันต์ เป็น สจ.อาทิตย์ครับ สจ.อาทิตย์ทองรอด แล้วก็พี่ประดุงศักดิ์ครับ แล้วก็ทีมงานหลายท่านครับมาซอยมื้อนี้
เอคือเก่าเอาครับ
ครับลูกครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
แม่อีหลาเรียก
วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ
เอาอาหารหยิบคนละจาน กราบถวายทาน เอายื่นต่อกันไป ให้ผู้ใหญ่ถือนำแน่
อ่ะ
เอายื่นไป
ประธานในพิธีถือนี่ กล้วย จะได้กล้วยกล้วย
จังได๋ กล้วยได้
บอกเลยว่าเตรียมไว้ข้างใน อาสนะ อาสนะ อาสนะพระอาจารย์นะครับ ปิ่นเพิ่นไปซื้อมา เพิ่นเริ่มมาปูให้พระอาจารย์ ไปซื้อมาอย่างดี
แหม ซื้อมา เดี๋ยวมา
มานั่งเดี๋ยวมานั่งแล้ว
เอาแจกอาหารต่อกันครับ
เตรียมมาเป็นปีแล้ว
เอาแม่ถือ
บ่เคยจะเที่ยว บ่เคยจะเที่ยวหลายจัง
ปิดไว้ก่อนแม่น่ะ
ไป แจกไป ถือคนละอย่าง นาติ อวเสสะ ภะกามหากัง ปะปุณณันตุ ภิกขุจะ สามเณราจะ กหัตถาจะ ยะถาสุขัง ปริภุญชันตุ สาธุ มื้อยกเสาเอกบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล คืนก็เจริญพุทธมนต์ เช้านี้เฮาก็ประกอบพิธีละ กรวดน้ำ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก
เทต้นลำไยหนู เทมั่งที่หนูเทนะ พ่อ พอได้แล้ว อยู่ตรงนั้นน่ะ
มาเอาผ้าห่มอีก บาดนี้ผ้าห่มเขาบ่มี แล้วเขาเลยหยิบอยู่ เลยหาบ้านนี้ ลองหาเฮ็ดคลิปซะก่อน เออ เออ
จักเพิ่นบ่ โอ้ ตอนนี้ ปู่สิงห์ทอง
เพื่อดำแอดเวนเจอร์ได้ของดีครับ จากหลวงปู่สิงห์ทอง อาจารย์บอกไหม
ปภากโร ยโสธร 96 ปี คล้ายๆ รุ่นเดียวกันกับหลวงปู่สมภาร
ครับ
เพิ่นมรณภาพแล้ว วันที่ 10 นี่พระราชทานเพลิง เมื่อละมีอันเดียว